คนคนนี้นะคะมีความกังวลกระวายใจเพราะว่าคิดมากคิดถึงคุณ เก็บทุกอย่างมาคิดในช่วงเวลากลางคืน กลางคืนนี่เขาเป็นอะไรกับกลางคืนเป็นคนที่แพ้กลางคืนมากๆเลยนะช่วงกลางคืนเนี่ยทำให้เขาคิดมากคิดวนลูปคิดอยู่นั่นแหละนะ ไอ้ที่คิดเนี่ย มันเกิดจากความที่คุณกับเขาอาจจะห่างกันนาน ห่างปุ๊บคนคนนี้อยู่ไม่เป็นสุขค่ะ คิดถึง เนาะมันคือความแบบกระวนกระวายใจนะคะวุ่นวาย คุณไปวุ่นวายในหัวสมองเขามากเลยนะโดยเฉพาะช่วงเวลากลางคืนเอาลูกดวงบอกเอาแม่หมอหนูไม่ได้ทำอะไรนะ <laughs> แม่หมอพูดเหมือนหนูผิดเลยไม่ได้ว่าลูกดวงผิดนะแต่ประมาณว่าคุณเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เขาเนี่ยค่อนข้างจะหมกมุ่นเรื่องของคุณนะโดยเฉพาะเวลากลางคืน หรือเขาเป็นคนที่แพ้กลางคืนนะกลางคืนนอนไม่หลับหรอกเก็บทุกอย่างมาคิด ช่วงนี้เขาระแวกระวังนะคะ ระแวงไปหมดเลย นะ คนคนนี้ มีความแบบ อยากเจอแล้วก็ อยากอุปถัมภ์นะมีเรื่องของการเงินด้วย อยากเข้ามาอุปถัมภ์เข้ามาดูแลคุณเขาไม่ชอบที่เห็นคุณลำบาก เขาอยากเห็นคุณอยู่สุขสบายเขาอยากดูแลคุณ อยากเป็นสายเปย์อยากเป็นพ่อบุญทุ่มให้กับคุณเพียงคนเดียว มอบทุกอย่างให้คุณน่ะ เงินในบัญชียังอยู่10 บาทฉันบอกเลยว่าโอนเกลี้ยงบัญชีแน่ เพราะคนคนนี้ถ้าเวลารักใครนะรักหัวปักหัวปั๊ม ไม่ลืมหูลืมตา แต่กว่าเขาจะรักใครเนี่ย เซนส์ของเขาอ่ะมันเช็คมาเป็นอย่างดีว่า ไม่พลาดแน่นอน คนที่เขารักเนี่ยก็คือคุณคุณเป็นคนที่ดูเก่งมีความสามารถ นะคะเป็นคนที่มีชื่อเสียง ทำงานเก่งจนคนในสังคมเนี่ยตบมือให้บริเวณด้านล่างเวทีตบมือด้วยความแบบชื่นชมที่คุณเป็นคนเก่งอ่ะ คุณนอกจากคุณจะเป็นคนเก่งในสายตาเขาแล้วยังเป็นคนเก่งในสายตาคนรอบข้างด้วยค่ะ FC คุณเยอะนะ <laughs> ไม่ยกเยอะนะชาวกองนี้ เพียบเลยอ่ะไม่รู้กี่คนเนี่ยด้านล่างเวทีเนี่ยโบกไม้โบกมือให้คุณ ชัยโยกุ้ยใส่คุณเนี่ยนะ คนก็จะมีความสุขที่เห็นผลงานของคุณที่ทำออกมาได้ดีอ่ะแล้วช่วงนี้คุณมีไฟมากในการทำงานคุณมีความสุขกับการทำงานมีความสุขกับการทำนั่นทำนี่ทำความฝันให้เป็นความจริงอ่ะ ฉันบอกเลยว่าชาวกองนี้คุณเป็นอะไรที่มีความสุขเป็นอะไรที่ดีต่อใจมากๆเพราะว่าคุณน่ะ ดึงดูดคนรักสายเปย์ ทุกคนจะบอกว่าแม่หมอมีแต่คลิปสายเปย์เอาเธอ1 เหรียญคือการได้เจอคนรักที่จะเข้ามาอุปถัมภ์แล้วจะให้แม่หมออ่านยังไง ไพ่ขึ้นแบบนี้เธอแล้วทำไมเธอลูกดวงที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ทำไมเราถึงดึงดูดพลังงานสายเปย์นะ1คุณเป็นคนที่ได้ไพ่พระสังฆราชคุณเป็นคนจิตใจดีชอบอยู่ในศีลในธรรมชอบทำบุญชอบทำทาน จิตใจดีมีความเมตตา สร้างแต่ความดีเก็บสะสมเอาไว้ วันหยุดเมื่อไหร่ตักบาตรจ้ะ วันหยุดเมื่อไหร่ไปแล้วบวชชีนะคะบวชพระถือศีล กินเจ คุณทำทุกรูปแบบ ในเรื่องของการเป็นเส้นทางของสายปฏิบัติสายบุญ มันก็เลยดึงดูดคนดีๆเข้ามามันก็ไม่แปลกค่ะ แม่หมอดีใจนะเวลาที่ได้อ่านไพ่ทำนองนี้นะคะแล้วตัวเขาเนี่ยมีความที่เป็นคนที่ชอบการเดินทางหรือมีการทำงานเกี่ยวกับการเดินทางได้นะคะเป็นคนที่เป็นทหารตำรวจนะคะเป็นนักธุรกิจหรือเป็นพวกขนส่งเดินทางต่างประเทศต่างจังหวัดอะไรได้หมดเลย คนคนนี้หรือเป็นนักผู้บริหารนะคะเจ้าของนักธุรกิจหรือเป็นระดับผู้บริหารได้นะ แต่เขามีการไปไปมามาการเดินทางน่ะในม้าเนี่ยอย่างเห็นได้ชัดนะคะเดินทางบ่อยมาก หรือเป็นคนที่ชอบการประจนภัยโดยการเดินทางท่องเที่ยว ไปที่แปลกๆใหม่ๆนะคะ คนคนนี้แม่หมอมองว่าเขาเป็นคนที่บ้าทำงานมากๆเป็นคนที่บ้าในการทะเยอทะยาน นะ เขามีความทะเยอทะยานลิ้นพันเลยหมอไม่ต่างจากคุณน่ะ คุณเองก็คลั่งในเรื่องของการทำงานน่ะ คุณทำงานจนได้รับความสำเร็จ จนเป็นที่น่าพึงพอใจ จนคุณภูมิใจมากเวลาที่คุณส่องตัวเองผ่านกระจกณเวลานี้นะ แสดงว่าก่อนหน้านี้คุณผ่านอะไรมาเยอะบททดสอบคุณเยอะเส้นทางกว่าจะได้รับความสำเร็จเนี่ยมันไม่ง่ายเลยคุณต้องเจอกับอะไรต้องแลกกับน้ำตาต้องแลกกับหยาดเหงื่อแลกกับความเหนื่อยล้านะนอนไม่เต็มอิ่มวันหยุดแทบไม่มี เที่ยวก็ไม่ได้เที่ยวช่วงเทศกาลก็ต้องทำงานคือคุณต้องแลกกับความเหนื่อยอะไรพวกนั้นมาเยอะกว่าคุณจะมีความสำเร็จได้ในวันนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่เขาชื่นชมมากๆคือคุณไม่ล้มเลิกความตั้งใจในสิ่งที่คุณทำแล้วคุณก็ทำมันได้สำเร็จแล้ว เขามีความภาคภูมิใจคุณนะ มันเลยเป็นของขวัญที่เขาเนี่ยอยากเข้ามาอุปถัมภ์อยากเข้ามาเปย์คุณ แล้วคุณก็เป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกกระวนกระวายใจ เพราะความคิดถึงมากๆในช่วงเวลานี้ค่ะ เพราะฉะนั้นก็น้อมรับพลังงานที่ดีนี้กันไปเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นค่าครูให้แม่หมอด้วยนะ <laughs> ทุกคนคะทุกคนชอบการทำนายทายทักวิดีโอของแม่หมอมากทุกคนสามารถร่วมกันสร้างองค์ปู่องค์ย่าเป็นสายยานบารมีสายยานคู่พญานาคสายยานคู่รักนะคะ ก็คือปู่องค์ดำกับแม่ย่ามณีจันทานาคราชผ่านบัญชีนี้ของแม่หมอได้เลยนะคะแม่หมออยากนำเงินไปสร้างปู่องค์ดำแล้วก็แม่ย่ามณีจันทาพญานาคสีขาวพญานาคสีดำเป็นสายยานพญานาคคู่รัก เพราะแม่หมอมีความเชื่อว่าจะทำให้เราสมหวังในความรักโดยตรงทำให้เราได้เจอคู่บุญคู่บุพเพ เสริมดวงเรื่องโชคลาภวาสนาเรื่องอำนาจบารมีอีกด้วยค่ะ เหมือนที่เพื่อนๆโอนเงินรอบที่ผ่านมาถูกหวยพร้อมกันหมดเลย คือองค์ปู่องค์ย่าศักดิ์สิทธิ์มากขอปุ๊บได้ปั๊บนะคะ แล้วก็มีใครอีกหลายๆคนที่ขอเรื่องงานขอเรื่องความรักเขาก็ได้นะ แล้วอย่าลืมทักบ้านเขียวนะ มารับวอลเปอร์กับเลขนำโชคตามลัคนาตามวันเกิดฟรีๆทางบ้านเขียวได้เลยค่ะ